ในวันที่ครอบครัวกำลังพังลง ความลับที่ซ่อนอยู่ในห้องเด็กกลับถูกเปิดเผยขึ้นมาโดยคนที่ไม่มีใครคาดคิด และเมื่อความจริงปรากฏ ทั้งสามชีวิตในห้องโรงพยาบาล ต้องเผชิญกับสิ่งที่เจ็บปวดที่สุด ที่ไม่มีใครเตรียมใจรับได้ไฟสีขาวในทางเดินโรงพยาบาลยังคงสว่างจ้า กลิ่นยาฆ่าเชื้อแรงจนแสบจมูก ภรรยาหลวงยืนหอบหายใจมือเย็นเฉียบจนสั่นระริก พ่อของลูกกำลังยืนข้างเตียง และข้างเขาคือเมียน้อยที่กำลังยิ้มอย่างผู้ชนะ เสียงกระซิบของทั้งคู่ดังพอให้ได้ยิน เหมือนจงใจให้เธอเจ็บ พยาบาลสองคนมองกัน เหมือนรู้เรื่องบางอย่าง แต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยปาก หัวใจของเธอเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ทุกย่างก้าวที่เดินเข้าไปใกล้เตียง ยิ่งรู้สึกเหมือนพื้นเย็นเฉียบกัดปลายเท้า เมียน้อยมองเธอด้วยสายตาเหนือกว่า มือเธอลูบท้องของตัวเองเบาๆเหมือนจะประกาศชัยชนะต่อหน้าภรรยาตัวจริง เสียงพ่อของลูกเอ่ยขึ้น น้ำเสียงเย็นชา เธอไม่มีสิทธิ์อยู่ที่นี่อีกต่อไป คำพูดเหมือนใบมีดกรีดเข้าที่หัวใจ ลมหายใจของเธอสะดุด สติแทบดับวูบ แต่ขาของเธอยังยืนอยู่ได้ด้วยแรงโกรธและความเจ็บ เมียน้อยยิ้มกว้าง เหมือนกำลังรอให้เธอล้มลงจริงๆแล้วพูดขึ้นด้วยเสียงหวานเย็น เขาเลือกฉันแล้วเธอออกไปได้เลยนะ เสียงหัวเราะเบาๆของเมียน้อย สะท้อนในห้องที่เงียบเกินไป จนดูน่าขนลุก ทันใดนั้น ภรรยาหลวงก็หยิบเอกสารจากกระเป๋า มือเธอสั่นแต่สายตากลับนิ่ง ราวกับพร้อมจะเปิดเผยบางอย่าง ที่ไม่มีใครเคยคาดคิด เธอกรีดร้องออกมา เสียงแตกพร่าจนทั้งห้องสะดุ้ง พวกเธอสองคนคิดว่าชนะใช่ไหม พ่อของลูกชะงัก เมียน้อยหน้าเริ่มซีด พยาบาลทั้งสองคนหยุดเดิน เหมือนเวลาถูกดึงให้หยุดลง ภรรยาหลวงยกเอกสารขึ้น น้ำตาไหลอาบแก้ม แต่เสียงของเธอหนักแน่นจนทุกคนเงียบกริบ หมอบอกความจริงกับฉันแล้ว ลมหายใจทุกคนในห้องสะดุด เมียน้อยขยับตัวหนีเล็กน้อย เหมือนกลัวว่าอะไรบางอย่างกำลังจะปะทุออกมา แสงไฟสีขาวสะท้อนกับน้ำตาของเธอ แต่ประกายในดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ปนโกรธเกรี้ยวลึกๆที่สะกดไม่อยู่ เด็กในท้องของเธอ เธอเอ่ยช้าๆด้วยน้ำเสียงที่ทำให้สันหลังของทุกคนเย็นวาบ ทั้งห้องนิ่งจนได้ยินเสียงเครื่องวัดชีพจรดังติ๊ดเบาๆเมียน้อยเริ่มหายใจติดขัด พ่อยืนนิ่งราวกับถูกตรึงไว้กับพื้น เธอกำเอกสารแน่น และพูดประโยคที่ทำให้ทุกคนหน้าถอดสีในทันทีเสียงของเธอสั่นเล็กน้อย แต่ชัดเจนพอให้ทุกคนได้ยินทุกคำ เด็กในท้องของเธอ ไม่ใช่ลูกของเขา เสียงเครื่องวัดชีพจรดังถี่ขึ้น เหมือนสะท้อนความตื่นตระหนกในห้อง เมียน้อยถอยหลังหนึ่งก้าว มือกดที่ท้องตัวเองแน่น พ่อของลูกเบิกตากว้าง เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน สีหน้าเขาเปลี่ยนจากความมั่นใจ เป็นความกลัวที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน พยาบาลมองหน้ากัน ลมหายใจของทั้งคู่แกว่งไหว เหมือนพวกเธอก็เพิ่งรู้ความจริงนี้เช่นกัน ภรรยาหลวงยื่นเอกสารไปข้างหน้า ปลายนิ้วเธอเย็นจนซีด แต่เสียงหนักแน่นดังก้องทั่วห้อง ผลตรวจยืนยันชัดเจน เลือดของเธอ ไม่ตรงกับเขาแม้แต่นิดเดียว เมียน้อยเริ่มสั่น เธออ้าปากจะพูด แต่ไม่มีเสียงใดออกมา มีเพียงลมหายใจที่ติดขัดเหมือนคนขาดอากาศ พ่อของลูกเดินเข้ามาดูเอกสาร มือเขาสั่นจนกระดาษแทบหลุด เมื่อสายตามองข้อมูลทุกตัวอักษร สีหน้าเขาก็เปลี่ยนเป็นซีดเผือดทันที เขาหันมามองเมียน้อย แววตาเต็มไปด้วยความสับสน โกรธ และความผิดหวังที่สั่นสะเทือนทั้งอก นี่มันเรื่องอะไร เสียงเขาแตกพร่า เหมือนคนที่กำลังถูกความจริงทำลายลงทีละนิด เมียน้อยถอยจนหลังชนกำแพง ดวงตาเธอไหลน้ำตา แต่ไม่ใช่เพราะเสียใจ เป็นเพราะกลัวจนยืนแทบไม่อยู่ ภรรยาหลวงมองภาพตรงหน้า หัวใจของเธอสั่นแรง แต่ในความเจ็บปวดนั้น มีประกายของความจริงที่เธอต้องการให้ทุกคนได้ยิน หมอเป็นคนเอาเอกสารพวกนี้มาให้ฉันเอง เธอหายใจเข้า ตาลงลึกด้วยความเจ็บปวด ก่อนที่พวกเธอทั้งสองคนจะเซ็นอะไรทั้งนั้น ทั้งห้องเงียบสนิท เหมือนไม่มีอากาศให้หายใจ พ่อของลูกกัดฟัน เสียงดังพอจะได้ยินความคับแค้น เขาหันไปหาเมียน้อย แววตาไม่เหลือความอ่อนโยนอีกต่อไป ตอบมาเดี๋ยวนี้ เด็กในท้องเป็นของใคร เมียน้อยส่ายหน้า มือกุมท้องแน่น เหมือนต้องการปกป้องอะไรบางอย่าง แต่ความจริงกำลังบีบคอเธอจนพูดไม่ออก ภรรยาหลวงสูดลมหายใจลึก เธอยกเอกสารอีกชุดขึ้นมา ในมือคือหลักฐานสุดท้าย ที่เธอไม่คิดว่าจะต้องใช้ แต่ถูกบังคับให้เปิดเผย และนี่ เธอก้าวเข้าไปใกล้ทั้งคู่ เสียงเย็นจนทำให้ทุกคนขนลุก คือผลตรวจร่างกายของเขา ที่หมอเพิ่งส่งมาให้ฉันเมื่อเช้า พ่อของลูกหันมามองทันที ความสงสัยเริ่มก่อตัว ลมหายใจเริ่มหนักขึ้น เหมือนกลัวว่าตัวเองจะได้ยินสิ่งที่ไม่อยากรู้ที่สุดในชีวิต ภรรยาหลวงจ้องตาเขา แล้วพูดประโยคที่ทำให้หัวใจทุกคนหล่นวูบ หมอบอกฉันแล้วว่า เธอหยุดหายใจชั่วขณะ สายตาทุกคู่ในห้องจ้องมาที่เธอราวกับถูกสะกด เขาไม่สามารถมีลูกได้อีกต่อไป เสียงในห้องดับลงทันที เหมือนทั้งอาคารโรงพยาบาลหยุดขยับ พ่อของลูกยืนค้าง ร่างกายแข็งเหมือนหิน ดวงตาเบิกโตจนเห็นเส้นเลือดแดงจางๆเมียน้อยทรุดลงกับพื้น มือเธอสั่นจนแตะผนังไม่ถูก ใบหน้าซีดลงเรื่อยๆเหมือนเลือดหายไปจากร่างในพริบตา พยาบาลรีบหันไปมองเครื่องวัด เสียงติ๊ดเบาๆดังชัดขึ้น เหมือนย้ำว่าความจริงเพิ่งระเบิดกลางห้อง พ่อของลูกยกมือขึ้น แตะแก้มตัวเองเบาๆเหมือนต้องการตรวจว่าตัวเองยังมีสติอยู่หรือไม่ และเสียงเขาออกมาแผ่วเบา ฉันทำไมไม่รู้เรื่องนี้ ภรรยาหลวงกัดริมฝีปาก น้ำตาไหลอาบแก้ม แต่เธอไม่หลบสายตาใครอีกต่อไป เธอพูดด้วยเสียงที่สั่น แต่เต็มไปด้วยความกล้า ที่ถูกบีบจากความเจ็บปวดมานาน เพราะหมอบอกฉันเมื่อวาน และบอกให้ฉันเตรียมใจ ก่อนที่เธอสองคนจะสร้างเรื่องใหญ่โตในวันนี้ เมียน้อยส่ายหน้า เสียงเธอแผ่วจนแทบไม่ได้ยิน มันไม่จริงมันต้องผิดแน่ๆแต่มือเธอยังคงกุมท้อง แรงขึ้นเรื่อยๆเหมือนความกลัวบีบเธอจนหายใจไม่ออก พ่อของลูกมองเอกสารในมือภรรยาหลวง มือเขาสั่นหนักขึ้น นิ้วเกร็งจนข้อขาว เขามองตัวอักษรทีละบรรทัด แล้วเสียงคำรามในลำคอก็ดังก้อง เต็มไปด้วยความเครียดสะสม ถ้าฉันไม่มีทางมีลูกได้ แล้วเด็กในท้องของเธอคืออะไร เมียน้อยน้ำตาท่วมหน้า เธอก้มหน้า ตัวสั่นเหมือนกำลังจะล้ม ภรรยาหลวงยืนเงียบ แต่สายตาของเธอแข็งกร้าว เหมือนพร้อมจะรับทุกผลลัพธ์ แม้จะเจ็บปวดแค่ไหนก็ตาม พ่อของลูกหันไปหาเมียน้อย เสียงเขาดังจนสะเทือนทั้งห้อง เธอหลอกฉันมานานเท่าไหร่ เมียน้อยสะอื้น ฉัน ฉันไม่อยากให้เธอฟังแบบนี้ในวันนี้ แต่ฉันไม่มีทางเลือก ภรรยาหลวงรู้สึกถึงลมหายใจในห้องที่หนักขึ้น ความกดดันเพิ่มสูงจนเหมือนอากาศขาดหาย เมียน้อยเงยหน้าขึ้นช้าๆ สายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว และยอมพูดสิ่งที่ทุกคนกลัวที่สุด เด็กในท้อง ไม่ใช่ลูกเขา และไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนคิดด้วย พ่อของลูกถอยหลังไปหนึ่งก้าว เหมือนขาจะรับน้ำหนักไม่ไหว ภรรยาหลวงขมวดคิ้ว ความรู้สึกประหลาดแล่นผ่านใจ พยาบาลทั้งสองคนหายใจแรงขึ้น เหมือนบางอย่างยิ่งรุนแรงขึ้นทุกวินาที แล้วเด็กคนนั้น เป็นลูกของใคร ภรรยาหลวงถามเสียงเข้ม น้ำเสียงกดดันจนหัวใจทุกคนเต้นไม่เป็นจังหวะ เมียน้อยหลับตาแน่น น้ำตาไหลลงแก้มอย่างไม่อายใครอีก แล้วเธอพูดออกมาด้วยเสียงแตกพร่า ที่ทำให้ทุกคนเย็นวาบไปทั้งตัวเมียน้อยหายใจติดขัด เสียงสะอื้นสั่นจนฟังแทบไม่ได้คำ เธอยกมือขึ้นปิดหน้า ก่อนจะพูดออกมาช้าๆ เหมือนแต่ละคำหนักจนแทบจะเอ่ยไม่ออก พ่อของเด็ก ไม่ใช่คนที่พวกเธอคิด ภรรยาหลวงตัวชา ปลายนิ้วเย็นจนชาพร้อมกัน พ่อของลูกยืนนิ่ง เหมือนถูกตรึงด้วยความตกใจที่ลึกจนขยับไม่ได้ เมียน้อยเงยหน้าขึ้น ดวงตาแดงก่ำ เสียงเธอสั่นสะท้านเหมือนกำลังสารภาพบาป ฉัน พลาดครั้งใหญ่ในวันที่ทะเลาะกับเขา ภรรยาหลวงขมวดคิ้ว หัวใจเธอเต้นแรง คำว่าเขาทำให้ความสงสัยเริ่มแผ่กระจาย เหมือนหมอกหนาที่ยากจะคลี่ออก พ่อของลูกกัดฟันแน่น เส้นเลือดบนขมับเต้นตุบ เขาเอ่ยคำถามด้วยน้ำเสียงที่คุมไม่อยู่ เขาคือใคร เมียน้อยหลบตา เธอกัดริมฝีปากจนเลือดซึม ก่อนจะเอียงหน้าไปทางประตู ราวกับมีเงาบางอย่างปรากฏขึ้นในความทรงจำ เขา คือคนที่พวกเธอไม่คิดว่าจะเกี่ยวข้องเลย ภรรยาหลวงขยับเข้ามาหนึ่งก้าว เธอรู้สึกถึงกลิ่นยาฆ่าเชื้อที่แรงขึ้น เหมือนอากาศกำลังบีบคอให้หายใจลำบาก พูดออกมา เสียงเธอแข็ง แต่สั่นด้วยความโกรธและความกลัวปนกัน เมียน้อยหลุบตาลง น้ำตาหยดลงบนพื้น เธอสูดลมหายใจลึก ก่อนเอ่ยประโยคที่ทำให้ทั้งห้องเย็นวาบ พ่อของเด็ก คือคนที่ทำงานในบ้านของเขา พ่อของลูกชะงัก หน้าเขาซีดเผือด เหมือนเลือดไหลออกจากร่างทันทีที่ได้ยินประโยคนั้น ภรรยาหลวงเบิกตากว้าง หูเธออื้อ เหมือนเสียงรอบตัวดับไปชั่วขณะ มีเพียงเสียงหัวใจของตัวเองที่เต้นรัวจนแทบแตก คนงานในบ้าน เธอทวนคำด้วยน้ำเสียงที่แทบไม่ใช่เสียงตัวเอง ใครกันแน่ เมียน้อยสะอื้น เธอส่ายหน้าเหมือนอยากหนี แต่ไม่มีทางหนีจากความจริงตรงหน้าได้อีก พ่อของลูกย่างเท้าเข้าไปใกล้ เขาตวัดสายตาคมกริบใส่เมียน้อย เสียงเขาหนักเหมือนพายุอัดแน่นอยู่ในอก อย่าบอกนะว่า คนที่เธอหมายถึงคือเขา เมียน้อยตัวสั่นหนักกว่าเดิม ริมฝีปากเธอสั่นจนพูดแทบไม่ออก แต่สุดท้ายเธอก็พยักหน้าเบาๆ เหมือนคนที่ยอมรับชะตากรรม พ่อของลูกถอยหลังไปอีกก้าว ขาแทบทรุด เขาดึงมือขึ้นปิดปาก เหมือนต้องการกลั้นเสียงร้องของตัวเองไม่ให้หลุดออกมา ภรรยาหลวงจับขอบเตียงแน่น ปลายนิ้วเธอขาวซีด เหมือนความจริงกำลังกัดกินหัวใจจนปวดลึกถึงกระดูก พยาบาลทั้งสองคนมองกัน สีหน้าตื่นตกใจ เหมือนสิ่งที่ได้ยินหนักหนากว่าที่คาดไว้หลายเท่า พ่อของลูกพึมพำออกมา เสียงเบาจนแทบไม่ได้ยิน คนที่อยู่ในบ้านเดียวกับฉัน กินข้าวโต๊ะเดียวกัน และฉันไว้ใจที่สุด เมียน้อยสะอื้นหนัก เธอพูดทั้งน้ำตา เสียงหอบเหมือนคนจะขาดอากาศ ใช่ เด็กคนนี้ เป็นลูกของเขา ความเงียบที่ตามมา หนาวเย็นกว่าอากาศของโรงพยาบาล เหมือนกำแพงทั้งสี่ด้านกำลังบีบทุกคนให้จนมุม พ่อของลูกเงยหน้าขึ้น ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความแค้น ลึก และมืดจนแทบมองไม่ออกว่าเขาจะทำอะไรต่อไป ส่วนภรรยาหลวง หัวใจเธอกลับเต้นแรงขึ้น เพราะคำพูดหนึ่งของเมียน้อย ที่หลุดออกมาอย่างไม่ตั้งใจ ก่อนเธอจะหยุดชะงัก และกลั้นหายใจเมื่อได้ยินประโยคถัดไปของเมียน้อย และเขา ยังอยู่ในโรงพยาบาลตอนนี้ คำพูดนั้นทำให้ทั้งห้องหยุดนิ่ง เหมือนอากาศหายไปจากโลกใบนี้ในเสี้ยววินาที ภรรยาหลวงรู้สึกขนลุกซู่ แขนเธอชา หัวใจเต้นแรงจนเจ็บกลางอก พ่อของลูกจ้องหน้าเมียน้อย แววตาเขาเต็มไปด้วยความโกรธสั่นลึก เหมือนเปลวไฟพยายามทะลุออกมาจากในอก เขาอยู่ที่โรงพยาบาล เสียงเขาแตกพร่า แต่หนักแน่นเหมือนค้อนทุบลงบนโต๊ะโลหะ เมียน้อยพยักหน้า น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอหายใจสั้น เหมือนพยายามกลืนคำสารภาพที่เหลือไม่ลง เขาทำงานกับกลางคืนที่นี่ วันนี้เขาเข้ากะเช้าแทนเพื่อน ฉันเจอเขาที่ชั้นล่างก่อนขึ้นมา ภรรยาหลวงกลืนน้ำลายยาก ลำคอแห้งผาก มือที่จับขอบเตียงสั่นจนเห็นได้ชัด ภาพคนงานในบ้านลอยขึ้นมาในหัวทันที ชายเงียบๆ ไม่ค่อยพูด แต่ทำงานทุกอย่างอย่างเรียบร้อย เช็ดโต๊ะ ล้างจาน กวาดลาน ซ่อมของเล็กๆน้อยๆ และเคยยิ้มให้ลูกชายของเธออย่างอ่อนโยน มันทำให้เธอรู้สึกปั่นป่วนจนท้องบิด พ่อของลูกยืนกำหมัดแน่น เส้นเลือดบนแขนปูดขึ้นชัด เขาเกือบโวยลั่น แต่เสียงกลับกลายเป็นคำพร่ำต่ำๆเหมือนคนกำลังจะระเบิดอารมณ์ เขากล้ามาทำแบบนี้กับฉันในบ้านของฉัน เมียน้อยสะอื้นหนัก เธอพูดในขณะที่ลมหายใจขาดเป็นห่วง มันเกิดขึ้น ในวันที่ฉันรู้สึกแย่ที่สุด เขาเห็นฉันร้องไห้ และฉันอ่อนแอ ฉันผิดเองทั้งหมด ภรรยาหลวงมองเธอ ความเจ็บปวดเก่าผ่านเข้ามาอีกครั้ง แต่มีบางอย่างใหม่ปนเข้ามา ความสงสัยลึก และความหนาวเย็นที่ก่อตัวขึ้นในอก เธอถามเสียงเรียบ แต่คมจนแทงเข้าหัวใจทุกคนในห้อง แล้วเขาอยู่ที่ชั้นไหนตอนนี้ เมียน้อยเงยหน้าขึ้น ใบหน้าเธอเต็มไปด้วยความกลัว เขาอยู่แผนกเดียวกับพวกเรา เดินตรวจวอร์ด น่าจะอยู่ไม่ไกลจากห้องนี้เลย พ่อของลูกหันไปที่ประตูทันที เหมือนจะพุ่งออกไปตามหาคนที่หักหลังเขา แต่ภรรยาหลวงรีบเรียก น้ำเสียงเธอสั่นแต่หนักจนเขาต้องหยุด เดี๋ยวก่อน ทั้งห้องเงียบกริบ จนได้ยินเสียงหายใจของทุกคนชัดเจน ภรรยาหลวงก้าวเข้ามาหนึ่งก้าว สายตาเธอจ้องเมียน้อยไม่กระพริบ เหมือนกำลังอ่านทุกอย่างที่ฝังอยู่ในใจอีกฝ่าย เธอพูดว่าเขายังอยู่ในโรงพยาบาล เพราะอะไร เมียน้อยหลบตา เธอกัดริมฝีปากจนเจ็บ เหมือนกำลังซ่อนอะไรบางอย่าง มากกว่าที่สารภาพไปแล้ว เพราะ เธอหายใจลึก น้ำตาไหลไม่หยุด เพราะเขาบอกฉันว่า เขากลัวว่าเรื่องจะถูกเปิดเผยวันนี้ พ่อของลูกกัดฟัน เสียงดังกรอดจนได้ยินทั่วห้อง ภรรยาหลวงถามเสียงเย็นลึก ทำไมเขาถึงรู้ว่าเรื่องจะถูกเปิดเผยวันนี้ ทั้งที่ฉันเพิ่งรู้เรื่องจากหมอเมื่อวาน เมียน้อยเม้มปาก ดวงตาสั่นไหว เธอหันไปมองประตู เหมือนกลัวว่ามีใครยืนฟังอยู่ข้างนอก และเธอก็เอ่ยประโยคที่ทำให้ทุกคนสะท้านจนเลือดเย็น เพราะเขาบอกฉันว่า เขาเห็นผลตรวจของเขา ก่อนที่หมอจะส่งให้พวกเธอ ภรรยาหลวงชะงัก พ่อของลูกหายใจขาดห่วง พยาบาลหันมองกันด้วยความตกใจ เมียน้อยพูดต่อด้วยเสียงแผ่ว แต่หนักเหมือนหินก้อนใหญ่ทับลงกลางอกทุกคน เขาแอบเข้าไปในห้องเอกสารเมื่อคืน และเขารู้ความจริงทั้งหมดก่อนพวกเรา ความเงียบในห้องกลายเป็นความอึดอัด หนักจนเหมือนจะกดทับทุกคนให้หายใจไม่ออก ภรรยาหลวงรู้สึกเหมือนโลกโคลง หัวใจเธอสั่นแรงจนชาไปทั้งปลายมือ คำว่าเข้าไปในห้องเอกสาร ยังสะท้อนวนซ้ำในหูไม่หยุด พ่อของลูกยืนนิ่ง ใบหน้าเขาเปลี่ยนจากโกรธ เป็นความหวาดระแวงลึก เหมือนเพิ่งรู้ว่ามีเงามืดซ่อนอยู่ใกล้กว่าเดิมมาก พยาบาลทั้งสองคนขยับตัว แต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยสักคำ เหมือนทุกคนเริ่มรู้สึกถึงอันตรายบางอย่างในอาคารนี้ ภรรยาหลวงถามเสียงแผ่ว แต่คมจนเมียน้อยสะดุ้ง ทำไมเขาต้องแอบรู้ก่อนพวกเรา เมียน้อยลูบท้องตัวเอง มือเธอสั่นหนักจนเห็นเส้นเอ็นขึ้น เธอพูดเสียงแต่พร่า เขาบอกว่าเขากลัว กลัวว่าความจริงทั้งหมดจะทำให้เขาต้องรับผิด พ่อของลูกย่างเข้ามาอีกหนึ่งก้าว ใบหน้าแดงเครียด แววตาเต็มไปด้วยความแค้นที่เริ่มไม่ใช่แค่เรื่องชู้สาว เขาต้องรับผิดอะไร เสียงเขากระแทกพื้น เหมือนแรงอัดที่กลั้นไว้มาทั้งชีวิต เมียน้อยหลบตา เธอกอดท้องไว้แน่น ลมหายใจสั่น หัวไหล่ไหวเหมือนจะล้มลงได้ทุกวินาที เขา เขาไม่ได้ตั้งใจให้ทุกอย่างเป็นแบบนี้ ภรรยาหลวงกำมือแน่น เสียงเธอเย็นลงจนพยาบาลหันมามอง แบบไหน เมียน้อยกัดปาก เธอสูดลมหายใจยาว ก่อนพูดออกมาช้าๆ ทีละคำ เหมือนคำเหล่านั้นกำลังทำลายตัวเธอเองจากด้านใน เขา ไม่ควรอยู่ในบ้านของเธอเลยตั้งแต่แรก พ่อของลูกขมวดคิ้ว หมายความว่าอะไร เมียน้อยเงยหน้าขึ้น สายตาเธอเต็มไปด้วยความกลัว ความรู้สึกผิด และบางอย่างที่ลึกและมืดกว่าเดิม เขาไม่ได้สมัครงานกับเธอโดยบังเอิญ ภรรยาหลวงรู้สึกเลือดเหือดลงชั่วขณะ เหมือนหัวใจถูกบีบจนลืมหายใจ เมียน้อยพูดช้าๆ นิ้วเธอจิกที่ผ้าห่มจนขาวซีด เขาเข้าไปในบ้านของเธอ เพราะเขาต้องการจับตาดูครอบครัวของเธอ ห้องทั้งห้องเงียบจนได้ยินเสียงเครื่องวัดชีพจรดังชัด ติดติด ถี่ขึ้นเรื่อยๆ พ่อของลูกส่ายหน้า เหมือนไม่ยอมรับสิ่งที่ได้ยิน ทำไมเขาต้องจับตาครอบครัวฉัน พวกเราไปทำอะไรให้เขา เมียน้อยกลืนน้ำลายยาก ริมฝีปากซีด น้ำตาไหลอีกระลอก เหมือนความจริงที่ต้องพูดหนักเกินไป เพราะเขารู้ความลับของครอบครัวเธอ ภรรยาหลวงหัวใจเต้นแรง มือเธอเย็นเฉียบ คำว่าความลับ เหมือนฟ้าผ่ากลางอกเธอ พยาบาลทั้งสองคนขยับถอย เหมือนสัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่อาจจะอันตรายกว่าที่คิด พ่อของลูกถามเสียงเข้ม ความลับอะไรกันแน่ เมียน้อยสูดลมหายใจ สายตาเธอเต็มไปด้วยความลังเล เหมือนรู้ว่าแค่พูดออกมา ชีวิตของทุกคนจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขา แอบบอกฉันว่า เสียงของเธอขาดห้วง ใบหน้าเธอซีดเผือด เหมือนกำลังจะเป็นลม ภรรยาหลวงยื่นมือมาจับไหล่เธอ เสียงเธอนิ่ง แต่ลึกจนสั่นทั้งห้อง พูดออกมาเดี๋ยวนี้ เมียน้อยน้ำตาไหล เธอหายใจติดขัด ก่อนจะกระซิบประโยคหนึ่งออกมา เสียงเบามาก แต่คมพอทำให้สันหลังทุกคนเย็นวาบ เขารู้ว่า คนในครอบครัวของเธอ กำลังปิดบังบางอย่างเอาไว้ พ่อของลูกชะงัก ภรรยาหลวงตัวชา ร่างเธอสั่น เหมือนหัวใจหยุดเต้นไปหนึ่งจังหวะ แล้วเมียน้อยก็พูดประโยคที่หนักที่สุด ด้วยเสียงที่แทบจะขาดหาย และเขาบอกว่า เรื่องนั้น เกี่ยวกับลูกของเธอ คำว่าเกี่ยวกับลูกของเธอ ทำให้หัวใจภรรยาหลวงแทบหยุดเต้น เธอสูดลมหายใจยาว ปล่อยให้ความเงียบครอบคลุมห้อง ก่อนจะเช็ดน้ำตาออกจากแก้ม แล้วเดินเข้าไปใกล้เมียน้อย ใกล้พอจะได้ยินเสียงสะอื้นเบาๆลูกของฉันเกี่ยวอะไรด้วย เมียน้อยกัดริมฝีปาก มือเธอสั่นจนกุมท้องแทบไม่อยู่ แต่สุดท้ายเธอก็ยอมพูดออกมา คนงานคนนั้น บอกฉันว่าเขารู้ความจริง จากวันที่อยู่บ้านของเธอ ภรรยาหลวงยืนนิ่ง แต่ภายในหัวใจสั่นวูบ เหมือนมีเงาเก่าๆผุดขึ้นจากความทรงจำ เมียน้อยพูดต่อ ช้า และหนักทุกคำ เขาเห็นบางอย่าง ในห้องของลูกชายเธอ พ่อของลูกเงียบลงทันที นิ้วเขาค่อยๆคลายออกจากกำหมัด เหมือนพยายามเตรียมใจ รับความจริงที่อาจโหดร้ายกว่าที่เคยเจอ ภรรยาหลวงกลืนน้ำลาย ลมหายใจเหมือนติดกลางอก อะไร เขาเห็นอะไรในห้องลูกของฉัน เมียน้อยมองเธอตรงๆไม่มีความอิจฉา ไม่มีความท้าทาย มีเพียงความเสียใจจริงๆเขาเห็นสมุดเล่มหนึ่ง ที่ลูกชายเธอเขียนเก็บไว้ ภรรยาหลวงตกใจ เธอยกมือขึ้นปิดปาก เพราะรู้ดีว่าสมุดเล่มนั้นคืออะไร หลังทุกคนเงียบ เมียน้อยพูดช้าๆเหมือนอธิบายถึงความจริงที่เธอเองก็ไม่อยากเชื่อ ลูกของเธอรู้ว่าเขามีอาการผิดปกติ และซ่อนมันไว้ เขาไม่อยากให้เธอกังวล เขาอยากรอให้หายก่อนแล้วค่อยพูด น้ำตาไหลลงจากตาภรรยาหลวงทันที เธอทรุดลงช้าๆ เหมือนหัวใจถูกบีบจนแทบแหลก พ่อของลูกเดินมาประคอง ใบหน้าเขานิ่ง เต็มไปด้วยความเสียใจ ที่เพิ่งรู้ว่าตลอดเวลานี้ เขาทุ่มเวลาให้คนอื่น มากกว่าคนที่สำคัญที่สุดในชีวิต เมียน้อยพูดเสียงเบา ในที่สุดก็เปิดเผยความจริงที่แท้จริงทั้งหมด คนงานคนนั้น เข้าไปในห้องลูกของเธอ เพราะเขาเห็นลูกเธอเป็นลมหน้าบ้าน เขาเป็นคนพาเด็กไปหาหมอ และรู้ผลตรวจ แต่ไม่มีใครบอกเธอ ภรรยาหลวงร้องไห้ แต่คราวนี้ไม่ใช่เพราะความแค้น เป็นเพราะหัวใจของแม่ที่เจ็บจนแทบหายใจไม่ออก เมียน้อยยื่นมือมาแตะมือเธอเบาๆ น้ำเสียงเต็มไปด้วยความสำนึกผิด ฉันผิดเอง ฉันนำทุกอย่างไปผิดทาง ฉันทำให้เรื่องใหญ่โต ทั้งที่ความจริง เขาห่วงลูกของเธอ ความเงียบเต็มห้อง แต่เป็นความเงียบที่อ่อนลง เหมือนพายุเพิ่งผ่านไป และกำลังทิ้งลมเย็นไว้ให้ทุกคนได้พักหายใจ พ่อของลูกก้มหน้าลง เสียงเขาแผ่ว แต่จริงใจที่สุดในชีวิต ผมขอโทษ ผมละเลยครอบครัวของเรา ผมเลือกผิดคน และผมเกือบทำลายทุกอย่าง ด้วยมือของตัวเอง ภรรยาหลวงเงยหน้าขึ้น ดวงตาบวมแดง แต่แววตาไม่แข็งกร้าวเหมือนก่อน เธอมองลูกของเธอ นึกถึงทุกช่วงเวลาที่เธอเป็นทั้งพ่อและแม่แทนเขา เธอสูดลมหายใจ และพูดอย่างชัดเจน ด้วยเสียงที่หนักแน่นที่สุด ตั้งแต่วันนี้ ครอบครัวของฉัน ฉันจะปกป้องเอง เมียน้อยก้มหน้า เธอไม่กล้าสบตา เพราะรู้ดีว่าเธอไม่มีสิทธิ์อยู่ในภาพนั้นอีกต่อไป พ่อของลูกเดินกลับมาหาภรรยา แต่เธอถอยหนึ่งก้าว เพียงก้าวเดียว แต่เป็นระยะห่างที่ใหญ่ที่สุด ระหว่างคนสองคนที่เคยรักกัน เธอไม่ต้องห่วง ฉันจะไม่รั้งเธออีกต่อไป ไปหาทางใช้ชีวิตของเธอเอง และปล่อยให้ฉันกับลูก ได้เริ่มต้นใหม่สักที แสงไฟในห้องดูนุ่มลง พยาบาลเดินเข้ามาช่วยพยุงเมียน้อย พาเธอออกจากห้อง ทิ้งให้บรรยากาศสงบ เหมือนทุกความวุ่นวายเพิ่งละลายไป ภรรยาหลวงหันไปมองลูกของเธอ ที่นอนหลับอยู่บนเตียงอีกฟากหนึ่ง ใบหน้าเด็กยังสดใส ไร้เดียงสา และบริสุทธิ์เหมือนเดิม เธอยิ้มทั้งน้ำตา กุมมือของลูกไว้แน่น แม่อยู่ตรงนี้นะ แม่จะไม่ปล่อยมือเธออีกแล้ว แสงเช้าสาดเข้ามาในห้องพอดี เหมือนสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ ท้ายที่สุด เรื่องราวอันเลวร้าย ความลับ ความโกหก และความเจ็บปวดทั้งหมด พาเธอกลับไปสู่ความจริงเพียงหนึ่งเดียว ความรักของแม่ ไม่มีใครแทนที่ได้